สปอยของมังงะวันพีชในตอนที่หนึ่งศูนย์เจ็ดหกมีชื่อตอนว่าเพื่อนเก่า โดยที่เนื้อหาในตอนนี้ก็จะเริ่มต้นมาจากตอนที่แล้วที่คาคุและก็ลูจินะปล่อยพวกลูฟี่ปล่อยพวกเขาให้เป็นอิสระและหลังจากนั้นพวกเขาเนี่ยจะได้ช่วยต่อสู้ ซึ่งในตอนนั้นลูฟี่และก็โซโลเนี่ยก็จะทำหน้าที่ไม่เชื่อใจเป็นอย่างมากนะฮะแต่ว่าถึงแม้ว่าเรื่องราวนั้นจะเป็นแบบนั้นแต่ว่าในเนื้อหาในตอนล่าสุดเราก็จะได้เห็นลูจิและคาคุในตอนนี้พวกเขาทั้งคู่นั้นได้กลายเป็นอิสระและหลังจากนั้นไม่นานแล้วก็จะได้เห็นภาพที่มันเหลือเชื่อนะฮะนั่นคือภาพที่ลูจิและลูฟี่ต่อสู้กับเซราฟิมโคมาร่วมกันส่วนทางด้านคาคุและก็โซโลพวกเขาทั้งคู่นั้นก็ได้ร่วมมือกันต่อสู้เซราฟิมมีฮอคซึ่งมันเป็นภาพที่ไม่น่าเชื่อนะว่าเหตุการณ์แบบนี้นั้นจะได้เกิดขึ้นเพราะว่าด้วยความที่ว่าก่อนหน้านี้โซโลและก็ลูฟี่เนี่ยก็ดูเหมือนว่าพวกเขานั้นจะไม่เชื่อใจพวกลูจิเลยนะฮะ และก็แน่นอนนะว่าหลังจากนี้พวกลูจิเนี่ยก็ต้องหักหลังพวกลูฟี่แต่ว่ากลับกลายเป็นว่าในตอนนี้พวกเขานั้นกลับมาต่อสู้ร่วมกันซะงั้น และนอกจากนั้นในตอนนี้ก็จะได้มีการเปิดเผยนะว่าเซราฟิมมีฮอคเขานั้นก็มีความสามารถของกินบาทที่เป็นความสามารถของพลังผลปีศาจของมิสเตอร์วันโดยที่มิสเตอร์วันนั้นก็จะมีพลังผลปีศาจที่สามารถเปลี่ยนร่างกายให้กลายเป็นใบมีดได้เพราะฉะนั้นการที่โซโลนั้นเคยเอาชนะมิสเตอร์วันมาได้เนี่ยนั่นก็หมายความว่าพลังผลปีศาจนี้ก็จะไม่ได้มีผลอะไรเขาขนาดนั้น แต่ว่าด้วยความที่ว่าเอทอกเนี่ยเขานั้นมีร่างกายที่แข็งแกร่งมันก็เลยน่าสนใจนะว่าร่างกายที่แข็งแกร่งบวกกับความสามารถในการเปลี่ยนร่างกายให้กลายเป็นมีดหรือว่าดาบมันจะทำให้เอทอกนั้นมีความสามารถในการต่อสู้ที่มากขนาดไหน และในตอนนี้ก็จะได้มีการอัปเดตนะว่าเวกาพังตัวจริงตอนนี้เขานั้นถูกจับขังอยู่กับเจ้าหน้าที่ ซี พี ซีโร่ที่เราจะได้เห็นว่าพวกเขาเนี่ยถูกจับขังอยู่ที่นั่นเป็นเวลาหลายเดือน และหลังจากนั้นก็ได้ตัดภาพไปที่เอลบาฟซึ่งในตอนนี้ฉันอยู่ที่เอลบาฟและเขาเนี่ยก็อยู่กับคนยักษ์มากมายและก็หนึ่งในนั้นก็จะมีโบกี้และก็ดอลลี่สองคนยักษ์ที่เคยต่อสู้กันที่พวกลูฟี่เนี่ยเคยเจอก่อนหน้านี้นั่นเองนะฮะ แล้วก็ปิดท้ายไปด้วยเรื่องราวที่บอกนะว่าในตอนนี้กัปตันคีดเนี่ยเขานั้นถึงชายฝั่งของเอลบาฟเรียบร้อยแล้วซึ่งมันก็จะเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจเพราะก่อนหน้านี้เนี่ยมันมีเรื่องราวที่ได้มีการบอกนะว่ากัปตันคีดเขานั้นเสียแขนเพราะกลุ่มผมแดงมันก็เลยน่าลุ้นนะว่าในตอนนี้จะได้มีการเปิดเผยนะว่าคีดเนี่ยเขานั้นถูกใครในกลุ่มผมแดงนั้นทำให้แขนขาดกันแน่ โอเคและนี่ก็จะเป็นเนื้อหาของสปอยทั้งหมดที่ได้มีการหลุดมาในตอนนี้นะฮะส่วนถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ช่องเรา ส่วนนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ